อะ
ถ่ายนี่สวยคัก
ก็อยากสวยอยากหยังแหน่ก็มีแต่คนมักแนมคนงามเนาะ
สวย เปมันอยู่ฝั่งโน้นนะเปอะ
ใต้เบาะหรือเปล่า
อยู่
หลังเบาะไหม ใครมา
ไม่รู้ ทะเบียนคุณคุณ ดูเข้าซองเลยนะ
อีกมาแล้วพอ
พอเอากุญแจรถกระบะไว้เผื่อไปซื้ออะไรกิน เอ้ยจะเออ เอาตะกร้าออกดีแล้ว
ทำไม
ฮะ
ทำไมคนของ
ไม่ มันกลัวคนขึ้นเยอะมันก็เลยคนคอยบอกก่อน นี่ก็ขับรถไปซื้ออะไรกิน
กลับบ้านก่อน
กลับบ้านก่อนก็ได้ จะกลับบ้านก่อนไหมเราเอารถกระบะกลับบ้านไปก่อนก็ได้
เนี่ยเสียงนี้เราหายอ่ะ
เอองั้นก็ นอนพักอยู่นี่แหละถ้างั้น
เสียงเสียงเรา
แล้วแต่
เนี่ย
เออ มันเป็นกับไม่ต้องนี่ดอก
ไม่จะไปถามศูนย์ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมเสียง
มันเป็นกระเสียบกล่องคันเร่ง
ทำไมของไอ้เบิร์ดไม่หายมันก็เสียเหมือนกัน
เออ ของเรามันทำมาเยอะ
คิง ลงไม่ได้อ่ะ
ป๊าด
สาวที่ไหนมา
ผมเป็น FC ครับ ขอลายเซ็นหน่อย
ไม่
ขอลายเซ็นหน่อยสวัสดีครับ
มีแต่ลายค่ะ
ในลายขาเปิดดูดิไหนดูลายขาหน่อย
ไม่มีลายเซ็นมีแต่ลายรองเท้า
วันนี้ให้ขับรถสิบล้อเลยนะนี่ พี่ไม่ขับเลย พี่จะนั่งถ่ายคลิป
ไปไหนเนี่ยพี่นุ่นไม่มา
มันหลับยัง
ตื่นแล้ว แกบอกว่าทำวิจัยอะไรก็ไม่รู้
คุณครู
ทำมีใจอะไร
ไม่รู้เขาเรียนไง
ฮะ
เสียไม่ได้ไปวิ่งงานเหรอ
อะไร
เสียกระดุด
ใหม่แล้วไม่นุ่นลูกชาวนาแล้วนุ่นตื่นสายแล้ว นอนตั้งตีสาม
อันนั้นอันนี้อัน
แล้วทำไมตื่นเต้นอ่ะ
ทำวิจัยตั้ง
เพิ่งทำวิจัยส่งอาจารย์
อุ้ย
ไป
อัน
เออ
แล้วบอ
นี้
โทรหาไอ้นุ่นด้วย
พอให้โทรหานุ่นเสร็จมันก็วางเลย
ใคร
ในเจโบอะ
เจโบอยู่บ้าน
เป็นสิว
ไม่ได้ไปหาเลยอ่ะ
ก็ไม่สำคัญไง
เออ ถ้าเหมือนแต่ว่างเลยเนาะ
อันนี้เราจะไปไหนนี่
อันนี้เราจะไปไหนนี่
ไปวิ่งดิน
ก็ไม่สำคัญเนาะ
เฮ้ยทำไมเองผอมกว่าเดิมอะ
ผมบ้าผมโบอะไรอ้วนอย่างกับอะไรนี่
ผอม ดูอะเพียวเลยอะอืม
ปะ
อ้วนจน
ไม่แม่เอากุญแจรถกระบะไปเลย
ไปไหน เดี๋ยวนะเขาจะเก็บปิดนี่ก่อนนี่ถือก่อน
อะไร
เขาจะปิดประตู
มันก็รีบไปปิดอะ
ดู
เอาไปตรงไหนตรง
ดูลูกน้องเอาเปลมาเตรียมนอนแล้ว
อืม พี่เหี่ยวไล่ลูกน้องลงรถแล้วนี่เสื้อผ้ากองเอง
แล้วจะอยากไปวิ่งงานวันไหนอีก
ไปวันนี้แหละ
ไปวันนี้แหละไปอุบล
จอดนานไม่ได้
ไปตอน ไปตอนไหน
ไม่มี ฮะ
เดี๋ยวให้เล็กไปใส่ของมาก่อนนะนอนรออยู่บ้านนะพามันไปลงที่สามศูนย์สี่
ตัวเองจะไปอ่ะไม่ไปใส่ของกับมันด้วย
เราจะไปอยู่ ไอเล็ก
เราโสดอีกแล้ว
ไหนมันอ่ะ
จ้างแกจ้างแกขับเหรอ
ใช
มันทำอะไรเดี๋ยว่มาดูมันก่อน
เอ้ยขนน้ำมันมาให้พี่เหรอ
อย่านะ
พี่เหยาวเติมน้ำมันแล้ว <laughs> อู้เต็มเลยเนี่ย
อย่านะ
ถังละถังนี้เติมเท่าไหร่นี่
ห้าร้อย
ถังละห้าร้อยใช่ไหม ขายหมูนุ่นเอาหมูมาขาย ขายขายต่อพี่ถังละถังละสามร้อย
ไม่ได้
เนี่ยพี่ดูอ่ะ
นี่มันต้องผูกอย่างนี้ มันต้องใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวตัดใหม่ให้พี่ดูอ่ะ
เออ อย่างนั้นแหละ
อะไร
คอนอะ
มันต้องตัดใหญ่กว่านี้
อะไรไม่ต้องปิดด้วยอ่ะ
นี่ นี่ต้องเอาอะไรมาผูกตรงนี้ไอ้ต้องทำไอ้ตรงนี้ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่ง
เดี๋ยวตัดไปรอตอนนี้ไปก่อน
เขาไอ้ไอ้นี่
ทำไมอ่ะ
อะไร
ทำไมต้องใช้
กล้อง
ขี้ดิน ติดฝุ่น
รอดินอยู่ไหนเนี่ย
เอาอยู่ทุ่งนา
ทำไม
ออกได้ไหมนะออก ออกได้อยู่
ได้ทำไมจะไม่ได้โยกเรานะ
นึกว่าไปกินข้าวอยู่บ้านกรวด ขับรถไปกินข้าวกินอะไร ชอบอดข้าวนะเองเฮ้ยที่หนึ่งเลยอะเรื่องอดข้าวนี่ ไป ขึ้นรถว่ะ เอาไอ้มาขับไปไปไหนน่ะ
เอาของก็ไม่ได้เอากุญแจรถออกนะ
หรือจ๋าจะขับ
เอาอันนี้ไว้หน่อย
เฮ้ย เอ็งมามีตำรวจไหมเมื่อกี้
เอา เออ เดี๋ยวเขาขับแล้วมีตำรวจเขาจะแล้วเขาจะเอายื่นใบขับขี่เขาก็มาให้
เฮ้ยจักยิงยังเราดูดิ ของจีจามเลยก็ได้
เฮ้ยขึ้นก่อน อะไรอีกนั่นนะ
ของ
ฮะ
อู้ของกินเพียบเลย หมอนยังไม่ได้เอาไปซักเลย
ไปลงอ๋ออู้
โอ้ทางหนึ่งได้ไหม
อู้หลายเดือนแล้วเดนนี่ไม่ได้ขึ้นรถนี่
เพลง
ถ่ายทำไม ขึ้นแล้วอ่ะ นี่เราจะไปเอาดินนะคะ
เล็กๆ มาถ่ายรูปมาหน่อยดิ
สาวนุ่นก็มา
โอ้ยนานแล้วที่ไม่ได้มาก็
แล้วไม่ปิดประตู
หอมไหม
ฮะ
หอมไหม
ผม
อะไร
หอมไหม แบบไม่เกี่ยว
เออจ๋าลงมาถ่ายรูปกันนี้
กระเทียม
ปิดประตูอย่างนี้แหละไม่ต้องปิด
หอมไม่ได้หอม
โอ้ยอุตส่าห์ขึ้นมาแล้วแหม
เล็ก